กินสิ่งนี้คุณจะผอมลงแบบไม่ต้องผ่าตัดกระเพาะอาหารให้เปลืองเงิน นี่คือโยเกิร์ตธัญพืชโฮมเมดทำกินง่าย ใช้งบแค่หลักร้อย เมนูนี้ช่วยเพิ่มแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ให้ดูแลร่างกายคุณ ทีนี้รู้ประโยชน์แล้วมาเริ่มทำกันค่ะ ให้คุณตั้งหม้อต้มนมถั่วเหลือง ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนนมเริ่มเดือดปุดๆ แล้วปิดแก๊สทันที จากนั้นพักนมไว้ให้อุ่นลง เช็คง่ายๆโดยการใช้มือสัมผัสที่ข้างหม้อ หากสัมผัสแล้วอุ่นมือถือว่าใช้ได้ จากนั้นช้อนฟองเต้าหู้ที่ลอยขึ้นมาบนผิวนมออกก่อน หลังจากนั้นเทหัวเชื้อโยเกิร์ตสำเร็จรูปลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทใส่ภาชนะที่ต้องการเก็บโยเกิร์ตแนะนำให้เป็นขวดแก้วที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วนำไปวางพักไว้ที่อุณหภูมิห้องอุ่นๆ เป็นเวลา แปดถึงสิบห้า ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวที่ต้องการได้เลย หากคุณอยู่ในคลาสเรียนอาหารต้นทางของหมอแบงค์จะรู้เลยว่าแบคทีเรียคืออวัยวะที่ สามสิบสาม ของเรา มีความสำคัญต่อร่างกายมาก เพราะน้องเขาจะผลิตสารมหัศจรรย์เรียกว่ากรดไขมันสั้น เกี่ยวข้องกับระบบที่ช่วยลดน้ำหนักโดยตรง ถ้าอยากรู้ข้อมูลเจาะลึกแม่ครัวขอแนะนำให้จัดเวลาหาโอกาสมาลงเรียน เพิ่มความรู้เพื่อเป็นหมออาหารให้กับตัวคุณเองและครอบครัว เพราะความไม่รู้แพงกว่าความรู้เสมอทะเดนโยเกิร์ตของเราเสร็จเรียบร้อย น่ารับประทานสุดๆ หอมละมุนนุ่มลิ้นฟินฟิน เห็นไหมทำง่ายสุดๆ ไม่ต้องงอเครื่องทำโยเกิร์ตเลย ทีนี้รู้ความสำคัญของแบคทีเรียตัวดีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าแบคทีเรียตัวดีหายไปคุณจะอ้วน นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณอ้วนแบบไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด save หรือแชร์คลิปนี้เก็บไว้ แล้วไปทำทานนะคะ หากใครที่สนใจรายละเอียดคลาสเรียนอาหารต้นทาง แอดไลน์ด้านล่าง ทักหาแอดมินได้เลย และเพื่อไม่พลาดรับไอเดียเมนูใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องครัว food doctor ไว้นะคะ